ในขณะที่บ้านเมืองกำลัง แย่มาก กำลังถอยหลังเศรษฐกิจกำลังแย่ เจอกับวิกฤตที่หนักขึ้นประชาชนเดือดร้อนมากและจะเดือดร้อนมากขึ้น มันเหมือนกับเป็นอยู่ในสภาพที่ สังคมไทยไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้ประเทศไทยไม่เปลี่ยนให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นก็ไม่ได้ แต่ว่าขณะนี้กำลังอยู่ในจุดที่ว่าล้าหลังถอยหลังอย่างมาก ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ก็เป็นเรื่องการ การ ยื้อกันอีกอะระหว่างพลังที่ล้าหลังมากที่ได้กลไกได้ระบบอะไรไปอย่าง มั่นคงแน่นหนา แต่ก็เสื่อมลง แล้วก็พลังส่วนที่เป็นประชาธิปไตยที่มันไปโยงกับ โลกสมัยใหม่ คือในสิบกว่าปีมานี้นับตั้งแต่การรัฐประหารปี สี่เก้า การเมืองไทยมันก็ ถอยหลังลงไปมาก เป็นลำดับ มันถูกยื้อไว้ถูก ยันเอาไว้โดยพลังของประชาชนทั้งนอกสภาและในสภาหรือในระบบ เลือกตั้ง ประชาชนที่เขา เรียนรู้จากการ จากการเลือกตั้งจากการการเมืองไทยที่ผ่านมาในสิบกว่าปี แล้ว ในสิบกว่าปียี่สิบปีเนี่ยเขาก็เห็นประโยชน์ของ ระบอบประชาธิปไตย มันทำให้ยื้อไว้ได้แต่ว่าพอมาการรัฐประหารครั้งหลังปีห้าเจ็ดใช่ไหม ก็ต้อง ผมคิดว่าก็ต้องยอมรับกันว่า ผู้ที่ยึดอำนาจเนี่ยเขาวางเครือข่ายและได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายในระดับ ในระดับบนของของสังคม จากส่วนที่ไม่เกี่ยวการเลือกตั้ง ผนึกกำลังกันมากและสร้างเป็นกฎกติกาคือรัฐธรรมนูญกลไกต่างๆที่เข้มแข็งมาก ไปถึงขั้นมียุทธศาสตร์ยี่สิบปี มี องค์กรรองรับอะไรเต็มไปหมด แล้วก็จนได้รัฐบาลแบบที่เป็นปัจจุบัน ที่ ใครไปล้มก็ไม่ง่ายประชาชนอยากเปลี่ยนก็ไม่ใช่ง่ายเขามีสวสองร้อยห้าสิบเสียงในมือ เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเป็น ฝ่ายที่ยึดอำนาจฝ่ายที่เป็นเผด็จการเนี่ยเขาได้ ระบบ กลไกที่ ที่ต้องเรียกว่าเข้มแข็ง มากกว่า ยุค ใดๆในในหลายสิบปีมานี้ แต่เป็นระบบที่ไม่เหมือนกับเผด็จการเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ในอดีตก็คือต้องมาเชื่อมโยงกับกลไกอะไรอีกสารพัดเพื่อที่จะมา ปกครองแบบมีรัฐธรรมนูญมีการเลือกตั้งใช่ไหมมีเหมือนกับมีการแบ่งแยกอำนาจแต่จริงๆแล้วมันมันไม่เป็นประชาธิปไตย ก็เรียกว่า ประชาธิปไตยมันอยู่ในจุดที่ถอยหลังมาก ถอยหลังมากย้อนหลังไปไม่รู้กี่สิบปีในเวลานี้นะแต่มาด้วยระบบกติกากลไกที่มันสลับซับซ้อนมาก ก็ในแง่หนึ่งก็เป็นความเข้มแข็ง ของสิ่งที่ล้าหลัง ขณะเดียวกัน มันก็เกิดสภาพที่ เกิดเป็นความเสื่อม เร็วเหมือนกันอย่างที่เราวิเคราะห์ไป พรรคร่วมรัฐบาลที่กำลังเสื่อมลง แข่งแย่งอำนาจ รัฐบาลที่แก้ปัญหาประเทศไม่ได้ไม่สนใจปัญหาประเทศและกำลังจะแย่ลงไปอีกจะได้บุคลากรแนวโน้มก็คือจะแย่ลงไปอีกด้วย ระบบอะไรที่วางไว้มันไม่สามารถจะแสดงให้เห็นได้เลยว่า จะช่วยแก้ปัญหาประเทศได้ยุทธศาสตร์ชาติไม่รู้อยู่ตรงไหน ในขณะเดียวกันเนี่ย ประชาชนก็มีความตื่นตัว มีความสนใจการบ้านการเมืองและแสดงออก ทั้งในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมามันแสดงให้เห็นว่า พลังฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่า เล็กลงไปเสียทีเดียวนะ มันถ้าไม่มีสวนี่มันก็ ถ้าไม่มีสองสวสองร้อยห้าสิบคนไม่รู้รัฐบาลจะออกมาเป็นยังไงใช่ไหม พลังฝ่ายประชาธิปไตยที่อยู่กับเชื่อมโยงกับการเลือกตั้งก็ยังอยู่ พลังฝ่ายประชาธิปไตยนอกนอกระบบการเลือกตั้งในโซเชียลมีเดียในสื่อต่างๆในการแสดงออกของกลุ่มองค์กรต่างๆก็ยังมี มี พลังอยู่แล้วก็ดูจะเติบโต ค่อนข้างเร็วในช่วงนี้ งั้นช่วงนี้มันเลยกลายเป็นเป็นเหตุการณ์เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจ ก็คือพลังฝ่ายประชาธิปไตยที่มีสะสมกันมา ในช่วง ยี่สิบ ปี ยังยังคงอยู่ มากพอสมควรมีมีนัยสำคัญ พลังส่วนใหม่ๆเกิดขึ้น ในขณะที่บ้านเมืองกำลัง แย่มาก กำลังถอยหลังเศรษฐกิจกำลังแย่ เจอกับวิกฤตที่หนักขึ้นประชาชนเดือดร้อนมากและจะเดือดร้อนมากขึ้น มันเหมือนกับเป็นอยู่ในสภาพที่ สังคมไทยไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้ประเทศไทยไม่เปลี่ยนให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นก็ไม่ได้ แต่ว่าขณะนี้กำลังอยู่ในจุดที่ว่าล้าหลังถอยหลังอย่างมาก ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ก็เป็นเรื่องการ การ ยื้อกันอีก ระหว่างพลังที่ล้าหลังมากที่ได้กลไกได้ระบบอะไรไปอย่าง มั่นคงแน่นหนา แต่ก็เสื่อมลง แล้วก็พลังส่วนที่เป็นประชาธิปไตยที่มันไปโยงกับ โลกสมัยใหม่ ความรับรู้ว่าโลกกำลังเปลี่ยนไปยังไงกำลังต้องการอะไรต้องเปลี่ยนไปยังไง คนทั้งที่มีประสบการณ์เดิมที่ที่ ได้ประโยชน์จาก ระบบรัฐสภาจากการเลือกตั้งระบบพรรคการเมือง กับคนใหม่ๆนักธุรกิจใหม่ๆคนที่อยู่ในธุรกิจแบบใหม่ทั้งหมด คนที่อยู่ใน สังคมที่จะต้อง มีการศึกษาเรียนรู้ต้องการทักษะแบบใหม่ๆเขาก็เรียนรู้เหมือนกันว่าระบบที่ล้าหลังที่ว่ามันมั่นคงและมันสร้างขึ้นมาไว้แน่นหนาแบบนี้ มันกำลังให้โทษต่อ ต่อ ชีวิตของเขา โดยเฉพาะชีวิตที่ในอนาคตอันใกล้และชีวิตข้างหน้าต่อต่อไป แล้วมันก็ก็จะพูดว่า หมดหวังเสียเลยทีเดียวไหมว่าเมื่อบ้านเมืองมันถอยหลังไปเยอะเหลือเกินแล้วก็ดูเหมือนรัฐธรรมนูญก็แก้ไม่ได้ระบบอะไรก็เข้มแข็งไปหมด แล้วจะทำยังไงเปลี่ยนรัฐบาลก็ไม่ได้แต่ผมก็ยังมองในแง่ว่าไอ้ระบบที่มันแข็งแรงแน่นหนาแก้ไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้เนี่ย นอกจากมันกำลังเสื่อมแล้วมันกำลังเป็นต้นเหตุสาเหตุสำคัญของความล้าหลังเสียหาย ของประเทศและความเดือดร้อนของประชาชน ระบบแบบนี้มันก็อยู่ ในอีกแง่หนึ่งมันอยู่ยากเหมือนกันเพราะฉะนั้น ก็ยังมีความหวังที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น